ชกมวย
ฝึกกับใครครับ
ไม่ได้ฝึกกับใครค่ะ
แล้วจะต่อยใคร อย่าบอกเอ้ย อย่าบอกนะว่าจะต่อยคุณพ่อ โอ้ย
คุณผู้ชมค่ะ มันน่าตลกนะคะ
เอาอย่างนี้ถ้าน้องถ้าน้องเพลง พ่อจะเสกตังค์ให้ถ้าน้องเพลงจับได้ว่าพ่อเอาตังค์ซ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถต่อยพ่อได้เลยครับ อันนี้พ่อจะเสกตังค์ได้ดูนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ
จ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
นะครับไม่มีอะไรนะครับ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
ปั๊บ แล้วเป็นตัวนี้ครับ จับตังค์มาได้ครับ
จ้า จ้า
โอ้ย
จ้า
เดี๋ยวก่อนครับ
จ้า
ตังค์มาครับ
จ้า
เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ ผมเสกไป
ง่ายมากเลยค่ะพี่ชีเองเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มายังกันเล่นสิคะเล่นได้เลยจ้า
ไม่ไหวนะครับ
เล่นมายากลดิ
เอ้า มายากล
พูดสิวันนี้นะคะจะสอนมายากลตังนะคะ
มายากลตัง อ่ะ พ่อ
แจกเหรียญ
พ่อจะซ่อนเหรียญ
ให้หายเลยค่ะ
พ่อจะเสกเหรียญ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
อ่าใส่เข้าในตา
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
พ่อจะเสกเหรียญในตา นี่ดูลูกก่อน
เฮ้ยจ้า
ดูลูกพ่อจะเสกเหรียญในตาแล้วไปทุบข้างหลังนี่นะครับ ดูนะครับ
ค่ะ
ดูนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยพ่อหันไปทางคนผู้ชมสิ
เอาก็ให้เธอดูนี่แหละเนี่ย
เฮ้ยอะ
ปุ๊บ โผล่ไปแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ
หันไปทางคนผู้ชม
มาโผล่อยู่นี่ครับ
คุณผู้ชม
เป็นไงครับ
หันไปทางคุณผู้ชม
มายากลหลอกเขาเรียกมายากลหลอกเด็กครับ
หันไป
ใช้ได้ทุกสมัยครับ นี่คือมายากลหลอกเด็กครับ
เฮ้ยพ่อให้มามองให้ทางคุณผู้ชม
แต่เอาที่ง่ายๆสุดคือมายากลถอดนิ้วนี่ครับ สามารถถอดนิ้วได้ครับ ง่ายมากครับ
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
มายากลหลอกเด็กอีกอีกประเภทหนึ่ง
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
แต่นี่มันอะไรกันนะเนี่ย
จ้ะ เฮ้ยจ้ะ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 